My pillowcase have caught all the dreams you had last night. You're lingering everywhere, and the thought of you ignite. Will you be coming back and throw small pebbles at my window? I would wake up and smile instead of being trapped in limbo. I'm up for it and down for everything that you say. I cannot break loose from wanting you this bad, captivated like mad. You're a drug through my veins that my body can take, body can take. You're so addictive, I go insane. Must have you all the time, all the time. I can't escape this rush I'm in. How did I get trapped into paradise?
สวัสดีค่ะ EP 8 นี้เราจะพาทุกคนไป Top of German นั่งกระเช้าไปยังยอดเขาZugspitzeกันนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราจะแวะเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าMittenwaldแล้วเราจะไปพักกันที่มิวนิกกันอีก 2 คืนค่ะ
I wonder when I got lost, walked too far in the maze of you. I'll stay in here, hypnotized, I'm attached to you like glue. I'm up for it and down for
<laughs> อันนี้วิดีโออยู่นะ
everything that you say.
เมืองเล็กๆที่เห็นอยู่นี้ชื่อว่าMittenwaldนะคะ ใครที่มีลูกเล็กๆเนี่ย ตรงนี้จะมีร้านขายของเล่นพวกรถตักรถบรรทุก ยี่ห้อบูเดอร์นะคะ มีให้เลือกซื้อกันเยอะเลย จริงๆแล้วถ้าดูจากภายนอกเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านขายของฝาก ซึ่งมีของที่ระลึกเกี่ยวกับแคว้นบาวาเรีย และเราว่าราคาดีกว่าในมิวนิกอีกนะคะ
แล้วไอติมปิดอ่ะลูกเอ้ย ข้างหน้าสวยมาม้า ข้างหน้าสวย นู่นนู่นนู่น
Did I get trapped into paradise? I got to have All of you, all the time. I get to have all of you, all the time. You're a drug through my veins that my body can take, body can take. You're so addictive.
เมืองเล็กๆเนี้ยแวะแป๊บเดียวก็ได้รูปสวยๆเพียบเลยค่ะ แต่เราตั้งใจจะมาแวะทานข้าวกันด้วยนะคะ ที่เนี่ยมีร้านขาหมูสไตล์เยอรมัน ซึ่งร้านเนี้ยเราเคยมาทานเมื่อปี 2015 อร่อยเลยค่ะ และราคาไม่แพงด้วยนะ แต่คนขายอ่ะเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ ตอนสั่งก็จะลุ้นๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นตรงลานจอดรถนี้กันสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราอาจจะไปต่อกันที่Zugspitzeกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสถานีกระเช้าSeilbahnแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะ ซึ่งสถานีเนี้ยจะอยู่ข้างๆทะเลสาบ Eibsee เลย และเรากำลังจะขึ้นไปยังยอดเขาZugspitzeกันค่ะ กระเช้าที่นี่อะค่ะ จะมีความน่าทึ่งทางด้านวิศวกรรม เนื่องจากกระเช้าเนี่ยขึ้นไปด้วยองศาที่ค่อนข้างชัน ตัวกระเช้าจะมีขนาดใหญ่ ระหว่างทางขึ้นไปเนี่ยวิวก็สวยงามตามนี้เลยนะคะ กระเช้าจะพาเราไปสถานีที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ ซึ่งจะมีตัวอาคาร และตัวอาคารเนี่ยก็จะมีจุดให้นั่งกระเช้าเพื่อลงไปยังลานเล่นสกี หรือจะเดินไปด้านบนก็สามารถออกไปชมวิวมุมสูงสวยๆ จากจุดเนี้ยเรายังสามารถเดินข้ามแดนไปมาจากฝั่งเยอรมันไปออสเตรียได้ด้วยนะคะ
ไป หิมะตกแล้วลูก โอ้ โอ้สวยหิมะนี้สวย
Snow again.
อันนี้ snow แบบ
Snowing again.
มาม่าเดินไปนู้นเลยกำลังสวย โอเคเดินไปหามาม่าเลย ไปเดินตรงที่เป็นเขตออสเตรียเยอรมัน
ทางเดินตรงเนี้ยจะพาเราไปยังฝั่งทิโล ซึ่งเป็นเขตของประเทศออสเตรียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ย้อนไปเมื่อปี 2015 เรามาถึงตรงนี้แล้วนะ แต่ประตูเนี้ยปิด นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราได้เดินข้ามไปจุดนี้ค่ะ ยังไงต้องอย่าลืมนะคะว่าขากลับเราต้องไปอยู่ฝั่งเยอรมันค่ะ เพราะเราต้องลงทางเดิม และรถเราก็จอดอยู่ฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวจะไปต่อไม่ได้ค่ะ
สนุกไหมลูก มาเดี๋ยวป้าปีนขึ้นไปมั่ง
หลังจากเดินเล่นถ่ายรูปตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราไปต่อกันที่กระเช้าเพื่อลงไปเล่นหิมะกันที่ลานสกีด้วยกันนะคะ วิวสวยว้าวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กแสงเหนือได้เล่นที่ลานหิมะ ส่วนถาดสไลด์ที่ซื้อมาจากมูเล่นเนี่ย เราก็พกมาด้วยนะ
เหนือระวังลูกมันแสบตานะ เหนือต้องใส่แว่นนะลูก มา สนุกไหมลูกเหนือ ชอบเปล่า ชอบไหม อันนี้กับข้างบนไหนสนุกกว่ากัน เหนื่อยป่ะลูก
ถึงเวลาที่ต้องลงกระเช้ากลับลงมาแล้วค่ะ เราลงมาก็เกือบจะรอบสุดท้ายเลยนะคะ คนในกระเช้าเนี่ยแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องขับรถไปเช็คอินเอากระเป๋าลงที่โรงแรมนะ ก่อนที่จะเอารถไปคืนที่สนามบินค่ะ
โอ้
ทำวิธีการ
โอ้ยไม่ต้องยกล้อ ระวังคนระวังคน ระวังคนอ่ะขับลอดซุ้มประตูนี้ไปเลยลูก ว้าว
ไปตัวลงไปเลย
ลองชนคนนะลูกนะต้องเบรกด้วยนะ ต้องเบรกแล้วลองรถนะ
ไม่ใช่รอใช่รอ
โอเคเราฟังว่า Are you ready? Are you ready to go?
Yes
อันนี้
are
เรามากันกี่คนเนี่ยบอกสิ บอกวิดีโอที่เรามากันกี่คนลูก
T
แต่ตอนนี้หมาม้าอยู่ไหนอยู่โรงแรม หมาอยู่โรงแรมเราอยู่กันสองคนเป็นสองหนุ่มบล็อก
Two
Let's go. Are you ready?
Two.
โอเค Let's go ไป
My friends and I will talk like every other day, shaking the park where all the boys are riding skateboards. They look so hot, they look so cool. Everyone is around, and that's when I saw that someone knew not from around. You see on holiday, or will it stick around? He looks so hot, he looks so cool. Hope to see him in school. And now he walked up right to me, and my knees got weak and I just had to leave. It was weird, I'm so shy. <laughs> You always make me blush so hard. My parents always stay on guard.
ฟ้าให้ถึงก่อน
โอ้ต้องลูบนะ ตรงหูเลยนะโอ้โห เฮ้ยเนี่ยรูปดีๆรูปดีๆ
ดีเลย
โอ้เป็นรูปปลาด้วยลูกปลา
ไป
ปลาถ่ายรูปกับหมูป่าให้ก่อนเปล่า
ไปหาลูก
เดี๋ยวมางี้มางี้ โอ้นี่เป็นปลาดุกนะเนี่ยลูก ตรงนี้เปียกนะจับท้องนี้นะ โอ้ จับนี่จับนี่
ไหนเขาดูปากหน่อยดิ
ปากมันเปียกอยู่ห้ามจับเดี๋ยวถุงมือชื้น
เช้านี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะคะ ไปเดินเล่นถ่ายรูปที่เมืองเก่ากันดีกว่า วันนี้วันอาทิตย์นะ ห้างปิด อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ที่หน้าร้านนาฬิกาบูเชเลอร์เมื่อตะกี้เนี่ย จะมีรูปปั้นหมูป่ากับปลาดุก เขาว่าถ้าเอามือมาลูบที่รูปปั้นแล้ว จะมีความขลังในเรื่องความร่ำรวย และสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวรวยแล้วจะไปซื้อนาฬิการ้านนี้กันเลยนะ รูปมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ไป let's go
ป๊าอยาก ป๊าจะไปเล่นกับนกเหรอนะ
เอาสิ จะสกูตเตอร์ไปจับหรือจะวิ่งไปจับ
ป๊าเจอตัง
ไม่ทันหรอกลูก
กินไอติม
ไปงั้นขึ้นไป
น้ำมันหมดน้ำมันหมด ป๊า
เมื่อมาที่มิวนิกเราก็ไม่พลาดที่จะมาที่จัตุรัสมาเรียพลัสซึ่งเป็นที่ตั้งศาลาว่าการ ถ่ายรูปสวย มีร้านขายไอติม และของกินอยู่รอบๆเยอะเลยนะคะ เราสามคนเข้าไปตามหารอยเท้าปีศาจในโบสถ์นี้นะคะ ที่ยอดโบสถ์เป็นรูปหัวหอม แต่ก็หาไม่เจอเลยค่ะ อยู่ตรงไหนไม่รู้เลย ฝากเพื่อนๆที่เคยหาเจอคอมเมนต์มาด้วยก็ดีนะ เราใช้เวลาหานานเลยทีเดียวค่ะ เราซื้อตั๋วกรุ๊ปซึ่งสามารถขึ้นรถขนส่งสาธารณะได้ฟรี นั่งเล่นกี่รอบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรถแทรมเล่นต่อดีกว่านะคะ และไปหาอะไรกินใกล้ๆโรงแรมกัน คืนนี้เราพักที่เบสเวสเทิร์นข้างๆฮอปบ้านหอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะนั่งรถไฟไปเวียนนาประเทศออสเตรียกันค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามตอนต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is, and none of them make sense. I'm so tired of love songs. I'm sick and tired of love songs. I'm so tired of you. I'm so tired of you. I'm so tired of you. I'm so tired of love songs. Sick and tired of love songs.